เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานอาหารทะเลพื้นบ้านที่เปิดใหม่ที่พัทยาครับผมชื่อร้านว่ารถรางคาเฟ่แอนด์สโลบาร์ ไปกันที่ร้านรถรางคาเฟ่แอนด์สโลบาร์ครับมีรถรางไม้โบราณของจริง2คันตั้งอยู่ขายอาหารทะเลพื้นบ้านอาหารป่าร้านอยู่ก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคซอยสุขุมวิท 93 จังหวัดชลบุรีเราไปคุยกับคุณปลาเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับคุณปลาครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณการค่ะชื่อปาริชาติแสงแก้วนะคะชื่อเล่นชื่อปลาค่ะเป็นเจ้าของร้านรถรางคาเฟ่ค่ะ
รถรางคาเฟ่แอนด์สโลบาร์เนี่ยเป็นร้านสไตล์ไหนครับเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็คือว่าร้านรถรางคาเฟ่แอนด์สโลบาร์เนี่ยค่ะก็คือเป็นร้านอาหารนะคะเป็นสไตล์ outdoor แล้วก็ตกแต่งร้านด้วยสไตล์แบบวินเทจค่ะก็คือบรรยากาศก็มีติดริมน้ำด้วยค่ะ
คุณปลาได้รถรางไม้โบราณมาได้ยังไงครับ
ก็ปรากฏว่าได้รับความเมตตาจากคุณมนัสนะคะที่เป็นเจ้าของตลาดน้ำพัทยานะคะท่านก็จะมีแบบเมตตาในส่วนของเป็นรถรางไม้โบราณนะคะที่แบบได้จอดแบบปลดประจำการแล้วทีเนี้ยท่านก็เลยบอกว่าเออเราลองเอามาตกแต่งร้านไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยเกิดไอเดียว่าลองเอารถรางมาจอดแล้วก็แต่งให้มันเป็นเหมือนสไตล์วินเทจเหมือนกึ่งคาราวานแล้วก็จอดรถลงแล้วก็มาตั้งทานอาหารแคมปิ้งประมาณเนี้ยค่ะ
สไตล์การตกแต่งของร้านเนี่ยครับคุณปลาเป็นคนคิดค้นทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
เป็นคนคิดทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพ็อปต่างๆพวกรถรางหรือว่าไม้ที่ใช้ประดับตกแต่งภายในร้านเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากทางคุณมนัสตลาดน้ำสี่ภาคค่ะทุกอย่างเลย
เมนูอาหารที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
เมนูที่ร้านนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารทะเลพื้นบ้านนะคะแล้วก็มีอาหารป่าด้วยแล้วก็จะมีอาหารทานเล่นพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างประมาณนี้นะคะส่วนอาหารทะเลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยก็คือว่าช่วงนั้นเนี่ยมีวัตถุดิบที่ได้สดๆใหม่ๆจากเรือประมงมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอามาเป็นเมนูแนะนำสำหรับวันนั้นๆให้ลูกค้าค่ะ
เมนูเด็ดของที่ร้านคืออะไรครับ
เมนูเด็ดเลยถ้าหากว่ามาที่ร้านรถรางคาเฟ่ที่ต้องมาทานนะคะก็คือเมนูหมึกน้ำดำค่ะตัวหมึกน้ำดำของที่ร้านรถรางคาเฟ่เราเนี่ยจะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือเราจะใช้หมึกที่แบบขนาดพอดีคำค่ะเป็นหนึ่งตัวเลยสำหรับหนึ่งคำนะคะแล้วก็ตัวสีของน้ำหมึกดำเนี่ยค่ะก็จะได้สีจากธรรมชาติของตัวหมึกเขาเลยค่ะไม่ได้มีการตกแต่งสีเพิ่มเติมใดๆค่ะ
เมนูอาหารป่าอะไรที่อยากแนะนำครับ
ถ้าเป็นเมนูอาหารป่านะคะก็อาหารพื้นบ้านเลยก็จะมีเมนูสามชั้นผัดมะละกอค่ะก็นำมะละกอซอยแบบสดๆนะคะมาผัดกับสามชั้นโดยมีเครื่องกะเพราพริกกระเทียมอะค่ะรสชาติมันก็จะจัดจ้านนะคะแล้วก็ได้ความกรุบของมะละกอสดด้วยค่ะ
แล้วพวกอาหารพื้นบ้านของที่ร้านเนี่ยครับได้สูตรมาจากไหนครับ
จริงๆแล้วอะค่ะพอดีว่าคุณพ่ออะค่ะของสามีค่ะท่านก็จะรู้จักกับเพื่อนชาวประมงที่มีเรือประมงออกไปหาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเรือค่ะเขาก็จะมีแบบทำกับข้าวให้ทานบนเรืออยู่แล้วแล้วเขามีวัตถุดิบที่มันสดใหม่อยู่แล้วรสชาติก็เลยแบบว่าของร้านเราก็จะเป็นแบบแนวนั้นเลยเพราะว่าแม่ครัวก็คือภรรยาของคุณพ่ออะค่ะ
ใครที่ผ่านไปพัทยานะครับอย่าลืมแวะไปชิมนะครับอาหารทะเลพื้นบ้านที่ร้านรถรางคาเฟ่แอนด์สโลบาร์นะครับ ติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ อร่อยกว่าอาหารทะเล ก็สายเปย์อย่างพี่นี่แหละ